เสียใจอะเสียใจ ทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลยอะ ไม่มีใครสนใจเราเลย
เป็นอะไรเนี่ยพี่ฝน โอ้โห นั่นนะเนี่ยพี่ฝนเป็นอะไรอ่ะ บ
ไม่มีใครสนใจเรามั่งเลยอ่ะ
ู ไม่สนใจจะมานั่งมุงกันอยู่อย่างนี้ทำไมอ่ะเนี่ยฮะ
ก็แง่แหละต้องมานั่งมุงอยู่อย่างนี้อยู่แล้วล่ะก็เพราะพวกนายอ่ะ
บู เป็นอะไรเนี่ยพี่ฝน
ทำไมอ่ะทำไมตัวโตกันหมดแล้วแล้วทำไมพี่ฝนตัวเหลือยังจิ๋วอยู่เลยอ่ะ
เอ่ออาจจะเป็นที่ร่างกายของพี่ฝนหรือว่าฤทธิ์ยาของรองอาจารย์ใหญ่แล้วมันมีปัญหาก็ได้ละมั้ง
พี่ฝนคนเดียวเนี่ยนะที่ตัวยังจิ๋วอยู่อ่ะ
แล้วให้ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวรอไปแก้ไขที่รองอาจารย์ใหญ่ทีเดียวแล้วกันนะ
แล้วจะแก้ไขยังไงอ่ะพี่ฝนทำอะไรไม่ได้เลยอาบน้ำก็ไม่ได้นั่งกินข้าวก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ
เอาไงดีอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอกหาวิธีช่วยให้ละกันนะ
หาวิธีช่วยยังไงอ่ะ
งั้นเราไปซื้อชุดอุปกรณ์สำหรับตุ๊กตามาให้พี่ฝนใส่ไปก่อนดีกว่า
จริงเหรอ
อ่าฮะ
เออจะซื้อชุดอุปกรณ์ตุ๊กตามาให้พี่ฝนจริงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวสั่งเนี่ยเดี๋ยวสั่งมาออนไลน์ออนไลน์มาเอามาส่งมา
สั่งออนไลน์มาส่งแต่ว่ามันแพงมากเลยนะอุปกรณ์ทำบ้านตุ๊กตา
โอ้งั้นทำให้เองก็ได้ปะโถเอ้ย
จริงเหรอพี่อยากจะทำให้พี่ฝนจริงๆเหรอ
แล้วพี่ฝนทำเองได้เปล่าวะ
ทำไม่ได้อ่ะ
ไอ้ย โถเอ้ยแล้วจะพูดให้มันเยอะเรื่องทำไมเนี่ยนุชนี่ฮะ
งั้นเอาเป็นว่าพี่อยากทำให้พี่ฝนนะพี่ฝนอยากจะได้บ้านตุ๊กตามานานแล้วอ่ะ
เออเอาสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
เดี๋ยวก่อนนะต้องเริ่มจากทำเฟอร์นิเจอร์ก่อนพี่ฝน
ทำเฟอร์นิเจอร์งั้นเหรอ
ต้องมีอะไรมั่งเนี่ย
ก็ต้องมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะอ่างอ่างอาบน้ำแล้วก็ที่กินข้าวแล้วก็เตียงนอนแล้วก็อันนี้ด้วยอะโคมไฟโซฟาโต๊ะทำงาน
โอ้โหโอ้โห โอ้ยมันเยอะจังอะ
แล้วก็ตู้เย็นแล้วก็เอิมเครื่องซักผ้าด้วยนะ
งั้นเอาเอาทีละอย่างก่อนแล้วกันนะเริ่มจากเก้าอี้กินข้าวอะไรนะโซฟา
เอาโซฟาสีแดงโซฟาสีแดง
เดี๋ยว เอาสีแดงด้วยเหรอ
อ่าเอาสีแดงเอาสีแดง
โถเอ้ยเอาสีแดงก็สีแดงเอาเล็กๆน่าจะพอแล้วละมั้งเนี่ย
โอ้โห โอ้โหสวยมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไหนเตียงนอนกับไอ้นี่อ่างอาบน้ำอ่ะ
นี่ไงเอามาให้แล้วพอไหมเนี่ย
อ่างอาบน้ำอันเนี้ยเหรอ
เออ
เออเออพอดีตัวพอดีตัวใช้ได้ใช้ได้
ได้แล้วนะ
เอาสีฟ้าสีฟ้า
อือหือ
ไม่เอาสีเขียวเอาสีฟ้า
ฟ้าไหนเนี่ยมันสีน้ำเงินนะ
เอาเอาฟ้าฟ้าดิแล้วเอาน้ำเงินทำไมยะ
ทำไมอ่ะ
ไหนเตียงนอนน่ะ
เดี๋ยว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 เอ่อเตียงนอนอันนี้อ่าได้ละ
เตียงนอนเอาสีชมพูอ่ะ
เฮ้ อ่ะสีชมพูก็สีชมพู
เออไม่ใช่ชมพูนี้อ่ะ
เอานี่ไม่ใช่ชมพูอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่สวยมันหม่นหม่นยังไงไม่รู้อ่ะ
จะชมพูไหนอ่ะ
เอาชมพูสวยๆดิ
ชมพูอะไรสวยๆเฮ้ยมันต่างกันยังไงเนี่ยชมพูชมพูชมพูเนี่ย
เออชมพูนั่นแหละอันนั้นแหละ ก็มันต่างกันตรงที่มันเป็นสีชมพูไง
แล้วเมื่อกี้มันไม่ใช่สีชมพูตรงไหนเนี่ย
มันไม่ใช่สีชมพูอันนั้นมันเป็นชมพูหม่นหม่นพี่เอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้พี่เอกแยกไม่ออกหรอกเอ้าน่าจะโอเคแล้วละมั้งเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไหนขอดูหน่อยดิโอ้
อืม
โต๊ะกินข้าวอันนี้ก็ดีอ่างอาบน้ำอันนี้ก็สวยเก้าอี้โซฟาก็ใช้ได้ไหนขอนอนดูหน่อยนะ
เป็นไงมั่งอ่ะ เอาอีกแล้ว
มีแค่ของแค่นี้ แล้วพี่ฝนจะอยู่ยังไงอะมันนอนนอกบ้านเหรอ
<laughs> เออเอานอนนอกบ้านก็เอาเข้าไปไว้ในบ้านก็หมดเรื่องแล้วอ่ะ
ในบ้านไหนอะเออบ้านไหนอะ
ก็บ้านพี่ฝนไงอ่ะ
บ้านพี่ฝนมันใหญ่เกินไปพี่เอกสร้างบ้านตุ๊กตาให้หน่อย
ฮะบ้านตุ๊กตาเหรอ
เออ
โอ้โห
อืมบ้านตุ๊กตาเออพี่เอกจะเอาไว้ตรงนี้นะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพื้นที่ก่อนอืมเอาไว้ตรงเนี้ยข้างๆดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้ไหนอีกอ่ะ
เนี่ยดอกไม้ตรงเนี้ยเอาไว้ข้างๆกันน่ะ
แล้วบ้านตุ๊กตาถ้าฝนตกมันไม่เปียกหมดเหรอ
พี่เอกก็ทำหลังคาดิ
เฮ้ย บ้านตุ๊กตาเหรอ เอ่อบ้านตุ๊กตาต้องมี พื้นก่อนเอาพื้นก่อนเอาพื้น
เอาเอาสองชั้นด้วยนะ
ฮะ
เอาสองชั้นน่ะ
สองชั้นด้วยเหรอ
เอาเอาสองชั้นเอาสีชมพูนะ
สีชมพูด้วยเหรอ
ใช่ใช่เอาสีชมพูอ่ะ
อืม
เออเอออันนั้นแหละอันนั้นแหละแล้วก็ทำที่มันเป็นผนังเปิดปิดได้ด้วยนะ
ผนังเปิดปิดได้คืออะไรอ่ะ
เอาก็บ้านตุ๊กตาไงเปิดข้างหน้า
แปลกจังเลยอ่ะมีเปิดข้างหน้าด้วยเหรอ
ใช่บ้านตุ๊กตาไม่เคยเล่นหรอ
พี่เอกเคยเล่นที่ไหนแล้วบ้านตุ๊กตา
ปะโถเอ้ยใครๆเขาก็เคยเล่นกันทั้งนั้นแหละแต่ว่าวันนี้พี่ฝนทำไม่เป็นนะพี่เอกทำให้ทีนะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิใครๆเคยเล่นนี่ใครเนี่ย
<laughs> ใครๆเขาก็เคยเล่นทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยเอางั้นเดี๋ยวก๊อปปี้วางทำข้างฝาก่อนแล้วกันไม่เอาข้างหน้าใช่ไหม
อืมข้างหน้าไม่เอาหรอกไม่งั้นเดี๋ยวมองไม่เห็นน่ะ
แล้วจะมีไปทำไมเนี่ย
เอาก็ทำเป็นบ้านตุ๊กตาบาร์บี้ไงไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคยพี่เอกเคยเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อะไรที่ไหนอะ
โอ้ยนี่นี่แล้วก็ทำฝาผนังข้างๆด้วยนะอย่าลืมอ่ะ
อ่าเนี่ยประกบข้างเงี้ยพอยังอะ
เออก็พอใช้ได้อะแหละนะ
อื
แล้วก็อย่าลืมทำอันนี้ด้วยนะฝาข้างๆขวาฝาข้างขวา
ม อะไรคือฝาข้างขวา
เอาก็ไม่มีฝาข้างขวาแล้วพี่ฝนจะอยู่ยังไงอ่ะเวลานอนลมก็พัดปลิวอะดิ
แล้วทำอย่างนี้แล้วข้างหน้ามันก็เข้าอยู่ดีอะ
ก็เดี๋ยวพี่เอกก็มาเฝ้าไว้ไง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผนังข้างหลังอย่าลืมเออเอาสีนั้นแหละสวยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แล้วพี่เอกทำไอ้นี่ยังอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะข้างบนข้างบนน่ะ
เอาทำจั่วบ้านน่ะเหรอ
อ๋อหลังคาหลังคาหลังคา
โอ้เอาจั่วบ้านหลังคาเอาครบเลยนะ
ใช่มันก็ต้องมีครบดิไม่งั้นเดี๋ยวตอนฝนตกทำไงอ่ะ
อันนี้ฝนตกมาก็เข้าบ้านอยู่ดีป่ะเนี่ย
ไม่เข้าหรอกนะนี่นี่พี่เอกทำให้ดีๆหน่อยสิเอาสีชมพูไม่เอาสีแดง
เอาสีชมพูด้วย
อ๋อสีชมพูอันนั้นแหละ
โอ้โหแล้วมันชมพูมันหลายชมพูเหลือเกิน
เออชมพูนั่นแหละเอาแล้วทำไมมันหายไปล่ะ
เอา ลดเยอะไปหน่อย
ค่อยๆลดลงไปดิทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อืมมาทำเองมา
เออไม่เอาอะ <laughs> พี่เอกทำให้อะดีแล้ว เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละค่อยๆกระเติบกระเติบกระเติบเข้าไปอะนะ
เสร็จยังอ่ะปุ๊กปิ๊กหิวปลาทูแล้วอ่ะ
เออจะว่าไปนี่เดี๋ยวพาไปกินข้าวด้วยได้เปล่าอ่ะ
เออเดี๋ยวพาไปกินเนื้อย่างนะพี่ฝนนะ
พาไปกินเนื้อย่างเหรอ
เออจริง
เอา
จริงๆพี่เอกอยากเปิดร้านสุกี้หม้อไฟแต่เปิดไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยมีตังค์อะดิ
อ๋อไม่ค่อยมีตังก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำบ้านตุ๊กตาพี่ฝนเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาตังก็แล้วกันนะ
เอางั้นนะ
เออเออ
เออเอาไว้ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวพาไปหาตังค์ใช้นะ
ได้ยังอะเนี่ย
กำลังขยับอยู่เดี๋ยวฝนตกเข้าบ้านน้ำรั่ว
เออได้หลังคาแล้วนะเฮ้ยหลังคาฟากนี้ยังไม่เท่ากันเลยอะ
อืม มันก็ไม่เท่ากันง่ายนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะโอ้มีอะไรให้มันเล็งง่ายๆกว่านี้ไหมเนี่ย
ค่อยๆกระเถิบกระเถิบเข้าไปพี่เอกเดี๋ยวก็ได้เอง
นี่กระเถิบจนเมื่อยมือแล้วปวดตาแล้วอ่ะ
อุ้ยสวยอะ
เอาละสมมุติว่าสวยแล้วกันนะ
เฮ้ยพี่เอกลืมอะไรไปหรือเปล่า
อะไรอีกอะ
แล้วพี่ฝนจะขึ้นบ้านยังไงอะ
กระโดดไง
กระโดดได้ที่ไหนเล่าทำบันไดให้ด้วยเลย
โอ้ยบันไดอีกโอ้โห
เอาบันไดเอาสีขาวนะบันไดอ่ะ
พอใจยัง
เออได้แล้วอันนี้แหละ
เดี๋ยวหมุนลงมาหน่อยนะมันกระโดดมากเกินไปนิดนึงนะ
โอ้ยบันไดสองชั้นด้วยนะเนี่ยสุดยอดไปเลย
เออเอาเอาพอใจยังเนี่ย
ยังไม่พอใจพี่เอกยังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไปในบ้านให้พี่ฝนเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันไดมันกระเดิดกระเดิ่งกระเด้งเกินไปหน่อยเอาลงหน่อย
อุ้ยสวยนะเนี่ย
เออเอานะ
อ่าพอได้แล้วพอได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่าสมมุติว่ามันโอเคนะแบบนี้นะ
<laughs> เอาวันนี้เข้าไปยังอ่ะที่นอนอ่ะ
มาเดี๋ยวเลื่อนเข้าไปใส่ให้นี่มาอันเบอเริ่มเลย
เอาที่นอนไว้เนี่ยพี่เอกชั้นสองนะ
โอเครู้แล้วที่นอนไว้ชั้นล่างไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ชั้นสอง
อ่าชั้นสองอ่ะชั้นสองไปชั้นสองอ่ะไปไหลเข้าไป
เออ เอาเข้าไปเลยเออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อ่าตรงนี้นะ
เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
อ่าพอใจยังอ่ะ
เออพอใช้ได้อะนะแต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่าดูเหมือนว่าสีบ้านกับสีที่นอนมันจะเหมือนกันเอาเป็นสีฟ้าดีกว่า
โอ้ยตาย อ้าว
อ่ะสีฟ้าแบบนี้แหละ
โอเคยัง
พอได้พอได้
อ่ะเอาเสร็จแล้ว
ยังยังไม่ได้เอาโซฟากับโต๊ะกินข้าวเข้าไปเลยอ่ะ
โต๊ะกินข้าวอ่ะโต๊ะกินข้าวมามาเลื่อนมาก่อนนะอยู่ตรงนั้นนะ
อ่า โต๊ะกินข้าวแล้วก็โซฟาแล้วก็อ่างอาบน้ำด้วยนะ
อ่าโต๊ะกินข้าวมาปื๊ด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 
เออเออเปิดเปิดเลยเออปุ๊กปิ๊กเหยียบหน่อยที่
อะไรอ่ะขยับกันดีๆเองไม่ได้เหรอ
เอาไว้ชั้นล่าง
อ่าอันนี้เอาไว้ชั้นล่างแบบนี้นะอ่ะปับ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 
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่ะโอเคยัง
อืมก็พอได้อ่ะนะ
อ่า
แล้วก็เอาอันนี้ด้วย
เอาอะไรอีกอ่ะ
อ่างอาบน้ำอ่ะ
อ่างอาบน้ำด้วยเหรอ
โอ้อ่างอาบน้ำอ่ะเอามาด้วย
อ่างอาบน้ำเดี๋ยวโซฟามาใส่ก่อนได้ไหมมันจะได้หมดหมดไป
เอาโซฟาไว้ชั้นล่างนะ
เดี๋ยวเอาไม้ข้างบนไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยสวยกว่าเนี่ยแดงน้ำเงินมาเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเอาอ่างอาบน้ำไว้ชั้นบน
โอ้โหเอา
เอาลงมา
เออวางกันแล้วมันแปลกๆเนาะ
เอาอ่างอาบน้ำไว้ชั้นบนเอาโซฟาไว้ชั้นล่าง
อืม เอาอ่างอาบน้ำไว้ชั้นบนเอา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้ว
เออแบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
คนอะไรอาบน้ำเสร็จแล้วไปนอน
เออนั่นแหละเรียบร้อยแล้วพี่เอกเอาไว้ใกล้ๆกัน
พอใจยังเนี่ย
<laughs> เออจะว่าไปก็สวยดีนะ
เออ
เออเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาปรับปรุงใหม่ก็แล้วกันนะเดี๋ยวพี่ฝนขอเข้าไปดูบ้านตุ๊กตาของพี่ฝนก่อนดีกว่า
เอาเลยนี่ยังจะปรับปรุงอีกเหรอเนี่ย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะพี่เอกทำไมเก่งขนาดนี้อ่ะ
อ้าวเพิ่งรู้เหรอว่าพี่เอกเก่ง
โอ้ยสุดยอดมากเลยนะเนี่ยโอ้ดีใจมากๆเลยอ่ะ
<laughs> บู
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวคืนนี้นายมาอยู่กับฉันนะ
ฉันจะไปหาลอล่าโอ้ย
ไปหาลอล่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวนายจะต้องมานอนเฝ้าฉันจะว่าไปนอนเฝ้ากันทั้งหมดนี้แหละ
เอาปะโถเอ้ย
เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านหน่อยดีกว่าโอ้โห บ้านสวยมากๆเลยนะเนี่ย นี่บันไดใช่ป่ะ
เออบันไดบันไดทำลิฟต์ไม่ได้
เออมันกระโดดไม่ได้อ่ะ
มันมัน
ฮึบ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ฮึบ มันเพเยอหน่อยนึงอ่ะ
โอ้แสดงว่าพี่เอกดันเข้าไปไม่สนิทนะ
โอ้ดูดิที่นอนพอดีตัวเลยอ่ะ โอ้มีอ่างอาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปชั้นล่างใหม่นี่ที่นั่งกินข้าวมีโซฟาเดี๋ยวคืนนี้จะมาก่อกองไฟข้างนอกบ้านเดี๋ยวกินข้าวกันนอกบ้านเนี่ยนะ
แล้วพี่เอกจะเอาอะไรมากินได้อะ
อืมไม่รู้ดิเดี๋ยวพี่ฝนขอขึ้นไปดูชั้นบนอีกแป๊บหนึ่งเออแล้วไหนตู้เย็นน่ะ
โอ้โหแล้วเอาตู้เย็นที่ไหนมาใส่ให้เนี่ยที่จะไม่มีอยู่แล้วอะ
เอ้า พี่เอกก็ต้องหามาให้พี่ฝนให้ได้ละนะจะว่าไปบ้านหลังนี้สวยถูกใจมากๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเอาไงกันดีล่ะพวกเรา
มีอะไรกันเหรอ
เอ่อไม่มีอะไรพี่ฝน เฮ้ยพี่เอกก็ตามใจพี่ฝนมากเกินไปละดูดิแล้วงี้ปุ๊กปิ๊กก็ไม่ได้ไปหาลอล่ากันพอดี
ไม่ต้องไปหรอกนะปุ๊กปิ๊กวันนี้อยู่กับฉันอยู่เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนี่แหละนะ